เอาละตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Blox Fruits แล้วนะฮะ ภารกิจของเราวันนี้คือการ ไปสุ่มผลแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนผลทุกๆ 50 เวลนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เจอกันกับน้อง EQ แล้ว มา EQ
เรามาฟังตรงนี้
ตอนนี้เรามารับ quest ก่อนนะฮะ โอเค เราจะมาคุยกับตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล1เลยนะฮะ แบบซิงๆเลย ตอนนี้เราก็ต้องหาตังค์ก่อน หาตังค์ไปเพื่อจะไปฟาร์ม ไม่ใช่สิ หาตังค์เพื่อจะไป สุ่มผล หาตังค์เพื่อจะไปสุ่มผล โอ้โห น้องคิวโซโล่หมัดเลยนะฮะ โอเค ผมก็จะโซโล่หมัดเหมือนกัน ตัวนี้เวล5นี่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 โอ้โห นี่นี่มา นี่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 โอ้โห แตกไปแล้วหนึ่งตัว ภารกิจของเรานะฮะ ก็คือการฆ่าไอตัวเทน มันชื่อว่าอะไร เทนนี่เหรอ เทนนี่ ผม นี่ฉันก็มีพลังเหมือนกันนะ นี่ อ๋อ ท่านผู้ชม คือเราต้องเวล50ก่อนนะฮะ ถึงจะสุ่มผลได้ โอเค ตอนนี้คือผมต้องตั้งใจฟาร์มไปแล้ว นี่ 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 โอ้โห เป็นการเดินทางที่แสนแบบ จะ เชื่องช้าซะจริงๆเลย เรือน้องคิวน่าจะเร็วกว่านะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อน มาดูว่าเราจะไปสุ่มผลได้ไหม มา อันนี้คือคนที่จะให้ Blox Fruits กาชา โอเค กดเข้าไปเลย ปึ๊บ มันบอกว่าคุณยังไม่พร้อมใช้งานกลับมาเมื่อคุณได้รับระดับ 50 แล้ว โอ้โห คือใช่แล้วฮะ ผมต้องไปฟาร์มจนถึงเลเวล 50 โอเคฮะ ผมจะไม่รีรอ ผมจะไปฟาร์มเลย นี่ เฮ้ย มีคนมาสุ่มผลเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปขอผลเขาก่อน เอ้ย สุ่มผลให้หน่อย สุ่มให้หน่อย สุ่มให้หน่อย
ไม่ดูด้วย
สุ่ม ให้หน่อยครับ เฮ้ย ผลอะไรอ่ะ
กะ
ผลกากก็เอา จังหวะนี้ คิวเอาก่อนไหม
เอา เพราะตกน้ำมันไม่ได้
คิวเดินไปหามัน คิวเดินไปหามัน ก็นิดนึง ว่าไงดีแต่นายเป็นคนดีมากโอ้โห จริงๆแล้วฉันไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะ เดี๋ยวเจอขุนเข่าไร้น้ำใจนี่ขุนเข่าไร้น้ำใจ
จระเข้ฟาดหาง
ติ้วตู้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 
มันสกิลที่ชื่อว่าจระเข้ฟาดหาง
ขุนเข่าไร้น้ำใจ
จระเข้ฟาดหาง
quest ใหม่บอกว่า quest ใหม่พร้อมแล้ว เจอขุนเข่าไร้น้ำใจเข้าไปลิงจ๋อ อันนี้คือขุนเข่าไร้น้ำใจนี่ ตามด้วยท่า หมัดทะลวงฟันนี่โอ้โห
ไม่ใช่แต่ผม
โอ้อันนี้เท่จังเลย อุ้ยคิวเขาให้อันนี้ป้ามาเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยป้ากินเลยได้ไหมเนี่ย
ได้
กินยังไงอ่ะ
ป้าก็กดกิน มันโคตรดีเลยนะ
กินยังไงคิว
ก็กดคำว่าก็กดตรงไหนก็ได้แล้วมันจะมีคำว่ากินอยู่ก็กด โคตรโคตรแบบ
กรุ๊ปโอ้โหท่านผู้ชม คนนี้เขาให้ผลผมมานะฮะขอบคุณครับเดี๋ยวขอบคุณเขาก่อนนะ
โคตรดีอ่ะ คนน้ำ
ขอบคุณครับ
คนน้ำ
นายเป็นคนดีมากนะ นายโอ้โหแล้วเขาให้ผลนี้ผมมานะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันเป็นผลดีไหม
น้ำโคตรดี
อ๋อนี่ นี่
โคตรดีเลย
เอ้ย เราจะกลายเป็นอะไรเนี่ย เราจะกลายเป็นเพชรโอ้ยเราจะกลายเป็นเพชรแล้วเราทำไงต่อคิว นี่
ดูดิ
โอ้ยเพชรอะไรโดนตี เรากลายเป็นเพชรแล้วไงต่อ
ก็แค่นี้
เหรอ แค่นี้เลยเหรอ
ใช่
นี่กลายเป็นเพชรคือผลเนี้ยผมกลายเป็นเพชรผมไม่รู้ว่ามันดียังไงนะผลเนี้ย
มันดีอยู่
นี่
ก็ดีกว่าคนที่กิน
ใช่เหรอ
เมื่อไหร่จะรีวิวจะได้ค่ะ อยากไปดู
เอ้ยตกน้ำไม่ได้ด้วยคิวตกน้ำตายเลยวะ
อยากได้บทอื่น
เดี๋ยวเราค่อยไปสุ่ม คือนี่
ให้คน
นี่ แต่ไม่เป็นไรภารกิจของเราคือเวล50เวล50เราก็ต้องเปลี่ยนผล
อยากเปลี่ยนผล
เราก็ต้องเวล50ก่อนสิ นี่นะฮะมันเป็นผลเพชรผลไดมอนด์นะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันดีไหมโอเค มาเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดู มาฮะท่าแรกคือเหมือนจะเป็นท่าแปลงกายนะนี่ ผลนี้ผมไม่เคยใช้ด้วย นี่ฉันกลายเป็นเพชร นี่ แล้วก็อันนี้เป็นพุ่งชนนะแต่ว่าผมว่ามันเราก็ต้องใช้อันนี้อยู่ดี ผมว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่เฮ้ยน้องคิวทำอะไรอ่ะ ขุนเข่าทะลวงฟัน เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจออะไรน่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอผลไฟ
เอา ไม่อยากได้ว่ะ
กิ นเข้าไป
เอา
นี่ฉันเจอผลไฟแล้ว
โอ้ใหญ่
เฮ้ยมีคนฆ่าบอสให้วะ คิวฆ่าเหรอ
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันตี เราตีเราไม่เข้าอยู่แล้ว นี่เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เลเวล40แล้วนะฮะคือเลเวล40เราก็จะได้เปลี่ยนเกาะใหม่นะฮะไปฟาร์มอีกที่หนึ่งมาเราจะไปดูกันครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรที่เราจะไปฟาร์มกันเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเกาะนี้แล้วนะฮะ มันชื่อว่าเกาะโจรสลัดนั่นเองมาผมก็จะเริ่มไป กระซวกไส้มันแล้วนะฮะตอนนี้อุ้ยมันเวล35มันตีเราได้ไหมเอ้ยมันตีเราไม่ได้เย่เย่มันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับฉันนะ โอเคฉันจะต่อยแก ฉันจะต่อยแกต่อยทีหลายๆตัวเลย
ฟ้าก่อมันอยู่ ทางไหน
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เลเวล50แล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี้ยผมจะไปสุ่มผลนะครับแล้วก็จะไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ผลอะไรกันเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เลเวล50เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะไปสุ่มผลกันแล้วนะฮะคืออย่างนี้นะครับไม่ว่าเราจะได้ผลอะไรคือเราต้องกินมันเข้าไปนะฮะแล้วก็พอเลเวล100เราก็จะสุ่มผลอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะกินเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมจะได้ผลอะไรรู้สึกตื่นเต้นจังเลยอะไม่รู้จะได้ผลอะไรมาเอาเลยโอเคผมจะขอสุ่มผลนะฮะปึ๊บปึ๊บอ๋อสุ่มผลใช้เงินอยู่ที่ 32,350 นะฮะโอเคผมจะขอกดสุ่มเลย5 4 3 2 1 ปึ๊บผมได้ผลสปินครับท่านผู้ชม
ได้แล้ว ไหน
เหมือนจะไม่ดีนะ
กินเลย
แต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎนะเราก็ต้องกินเข้าไปโอ้โหผมเสียดายผลไฟมากเลยครับท่านผู้ชมมาผมจะกินแล้วเอาไม่ปึ๊บเดี๋ยวขอกินก่อนกินก่อนกินเงียบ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 โอ้โหรู้สึกเสียดายมากนะฮะจากนี้ไปผมจะใช้ผลสปินจนกว่าจะเลเวล100นะฮะเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วมารอดูกันนะครับว่าผมจะใช้ผลสปินฟาร์มเนี่ยมันจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นบ้างหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องคิวทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ